สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าโดนทัวร์ลงยับเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโดนทัวร์ลงยับ หลังเล่นงานบอสบิ๊กแบบนี้ เพจดังฟาดอย่าใช้วิธีสกปรก นั่นคือลูกเธอนะ ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากมีเพจเพจหนึ่งนะครับ ก็คือใส่ชื่อเพจว่านาริตะโตเกียวนั่นแหละครับพี่น้อง ที่มีการเอารูปลูกของทางบอสบิ๊กคลิปต่างๆนะครับ ไปลงในเพจไปสร้างรายได้ต่างๆนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่ากลับมาข่มขู่มาด่าบอสบิ๊กถึงขั้นข่มขู่เอาชีวิตเลยนะครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้หลายๆ คนมองแล้วนะครับ มองว่าเพจนี้นะครับ แอดมินน่าสิเป็นคนใกล้ตัวของทางหมอลำสาวนั่นแหละครับ แล้วหมอลำสาวนะครับ เห็นขนาดนี้สิบ่ห้ามบ่ตักเตือนกันเหรอนะครับ เอารูปลูกไปหากินบ่พอแล้วยังมาด่าพ่อเขาอีกนะครับ มันเป็นวิธีสกปรกเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจดังก็คือเพจอีกี้นะครับ ได้ออกมาฟาดนะครับถึงเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับ อีกี้โพสต์ว่านะครับกับแท็กชื่อหาหมอลำสาวเลยนะครับ บอกว่าที่ผ่านมาแม้จะด่ากันยังไง ไม่เคยมีเพจไหน เอารูปลูกมาหากิน แล้วมาด่าข่มขู่นะครับ เอาชีวิตพ่อของเด็กนั่นแหละครับ พี่น้องข่มขู่นะครับ คิดดีๆ นะครับ ไหนบอกรักลูกที่สุด ทำไมปล่อยเพจคนใกล้ตัว มาทำแบบนี้ ขนาดพี่อัญชัน เขายังไม่เล่นวิธีสกปรกแบบนี้เลยนะครับ ตื่นได้แล้วนะครับ แล้วก็แท็กชื่อหาหมอลำสาวนะครับพี่น้อง เลิกสนบักหล่าสักแป๊บ นี่มันรูปลูกเธอนะ แอคชั่นให้ดูหน่อยนะครับ กับเตือนสติทางหมอลำสาวนั่นแหละครับนะครับ ผมว่าวิธีที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นวิธีสกปรกนะ เอารูปลูกเขาไปสร้างรายได้ไปหากิน แล้วยังมาข่มขู่เอาชีวิตพ่อเขาอีก มาด่าพ่อเขาอีก มันถูกแล้วเหรอนะครับ เธอจะไม่ทำอะไรบ้างเหรอนะครับ นั่นลูกเธอนะ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ทางอีกี้เองเพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับ ในโพสต์เพิ่นบอกว่า ไม่ต้องไปตามดู ไปไลค์ไปเม้นมัน มันกำลังจะ ฟีดเพจนะครับ ปล่อยมันไปก่อน แล้วดูว่าแม่มันนะครับ จะบอกคนของตัวเองยังไง รอบิ๊กใช้กฎหมายจัดการนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า อยากใส่ใจต่อในโหนกระแสค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องผัวเมียแล้ว เกี่ยวกับเพจที่ละเมิดเด็กโดยตรงนะครับ ท่านต่อมานะครับบอกว่า ไม่มีใครเตือนได้หรอกสาวมั่นแห่งปี ช่วงนี้ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นศาลนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า แบบนี้ยิ่งทำให้คนเกลียดมากขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าหมอลำสาวนี่ก็โดนทัวร์ลงยับเลยเนาะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนมองว่าเพจนี้คือเพจใกล้ตัวของทางหมอลำสาวนั่นแหละครับ แล้วบ่ตักบ่เตือนเหลือ หรือว่าอยู่เบื้องหลังประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ